ครับอ่าชื่อซันนะครับปานกฤษฎาเพทัยนะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตปีที่สี่ครับผม เอ่อด้วยความที่ว่าเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายอะครับปีที่สี่เนาะ แล้วทีเนี้ยเวลาจบไปแล้วต้องไปสมัครงานนะครับอ่าถ้าเรามีใบอนุญาตหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับเราจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ครับผม และด้วยที่ว่าเข้าเว็บไซต์ ATI อะครับเพื่อไปหา เอ่อ บทเรียนแล้วก็ แบบฝึกหัดในการทำ แล้วก็เตรียมตัวสอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปเจอประกาศของ Super Deal เข้า ก็เลยเข้าไปดูรายละเอียด ครับผม ก็พอเข้าไปดูรายละเอียดปุ๊บมันก็มีทั้งอ่าบทเรียนแบบฝึกหัดแล้วก็ อ่าตัวที่สามารถลงวันสอบได้เองซึ่ง ดีมากมันครบจบในที่เดียวเลยอะครับก็เลย ตัดสินใจเลยว่า สมัคร Super Deal เลยครับ ในตัวของ e-learning เข้า เข้าไปใช้ง่ายมากเลยครับแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ไปที่หัวข้อหลักสูตรนะครับ แล้วก็ก็จะขึ้นบทเรียนแบบ แบบ ฝึกหัด อะไรพวกนี้ขึ้นมาเลยครับเนื้อหาก็จะ ครบถ้วนเลยครับ อ่า มีตั้งแต่ บทที่หนึ่งยันบทสุดท้ายเลยครับแล้วก็วิทยากรอาจารย์ชยุทธสอนได้ละเอียดมากเลยครับ อ่าอาจารย์เป็นคนที่ลงรายละเอียดได้ดีทำให้สามารถอ่าเข้าใจ สิ่งที่อาจารย์สอนได้เร็วและเข้าใจง่ายโจทย์แบบฝึกหัดก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยสามารถทบทวนความรู้อะได้หลายรอบครับผม อ่าถ้านับตามจริงนะครับก็จะเอ่อสอบมาทั้งหมดสามครั้งในสามครั้งเนี้ยครับสองครั้งแรกอะครับ อ่ามันจะเป็นการสอบที่ ไม่ได้ลงกับ Super Deal เอาไว้ ไม่ได้เรียนกับ Super Deal แต่ถ้านับครั้งหลังจากเรียนกับ Super Deal ก็มีแค่ครั้งเดียวเนี่ยแหละครับที่แบบเรียนแล้วก็สามารถสอบผ่านได้เลย ก็เทคนิคของผมไม่ยากเลยครับก็อย่างแรกเลยครับก็จะให้เวลาตัวเองหนึ่งเดือนสำหรับการเรียนรู้เพื่อที่จะไปสอบ อ่าเทคนิคก็จะเป็นในเรื่องของแบบ เราเรียนไป เรียนเสร็จแล้วก็ทำโจทย์ทำโจทย์ผ่านไม่ผ่านเราก็กลับมาทบทวนแล้วก็ทำโจทย์ใหม่ ครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าอ่าเวลาเราไปสอบเนี่ยครับเอ่ ผมอ่ะจะลงสอบในช่วงบ่ายเพื่อที่จะให้ผมอ่ะมีเวลาจัดการตัวเองในช่วงเช้าแล้วก็จะไปถึงสถานที่สอบเนี่ยก่อนหนึ่งชั่วโมงเพื่อคล้ายๆว่าทำสมาธิแล้วก็ทำอ่าจิตใจให้มันผ่อนคลายเข้าไว้ครับเวลาสอบจะได้ไม่เครียด ก่อนเข้าห้องสอบก็จะมีดื่มอะไรอุ่นนิดนึงครับผม ไม่อยากให้กดดันตัวเองมากเกินอ่ามากจนเกินไป ผม เพราะว่า จะช้าหรือเร็วยังไงก็ต้องสอบ ผ่านกันอยู่แล้วนะฮะก็อย่าเพิ่งกดดันตัวเองจนท้อครับผม แล้วก็อ่า อยากฝากโครงการเอ่อ Super Deal ไว้นะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ รวม ทั้งบทเรียนทั้งเนื้อหา อาจารย์ที่มีความสามารถ ไว้ในที่เดียวเลย นะฮะทั้งแบบฝึกหัดอีก ที่มีให้ทำเยอะมาก เป็นโครงการที่ดีมากครับผม แนะนำว่าให้ ทุกคนลองเข้าโครงการนี้ดูครับ Super Deal ติว IC Extra